กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Max Puttipong นะฮะมาพบกันแบบนี้เราก็ต้องมีข่าวสารอะไรดีมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณเพจนะครับผม Thailand นะ Development Report นะครับผมที่อ่าเอาข่าวสาร รถไฟนี้มาแจ้งให้เราได้ รับรู้กันนะครับแล้วก็แปลจากภาษาจีนมานะฮะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะอ่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นหน้าปกนะฮะมันเป็นรถไฟฟ้าแบบ พลังงานแบตเตอรี่นะครับทุกคน เราต้องปรบมือเลยว่าเออ ก็ดีนะครับผมถามว่าดียังไง ก็แน่นอนว่าบริษัทไทยเรามีบทบาทในการผลิตแบตนะครับผมถือว่าเป็นชั้นนำระดับโลกก็ยังได้เลยนะฮะ โอเคเราไปดูข้อมูลกันนะครับว่า มันออกมายังไงแต่สเปคยังไม่แน่นอนนะครับสเปคยังไม่แน่นอนแต่แน่นอนคือ เขาจะมีการส่งมาจากจีนนะครับเพื่อที่จะมาทดลองในไทยผมก็เลยคิดว่า รถไฟคันนี้น่าจะขนาดรางหนึ่งเมตรนะคิดว่านะประมาณนะครับประมาณ เราไปดูกัน รถไฟพลังงานแบตเตอรี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่มีน้ำมัน เลยนะฮะ ผลงานจาก อี เอ แล้วก็ CRRC นะครับผม ผู้ผลิตรถไฟรายใหญ่ของจีนนะฮะโอกาสสำคัญ ในการผลักดันระบบรางไทยให้ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้นแน่นอนว่าทุกคนคงเห็นสีเลยใช่ไหมฮะสีเขียวสีฟ้านะครับผมสีขาวเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าดูมันดูเย็นตาเนาะอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าก็รายงานข่าวนะครับผมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะฮะที่ผ่านมานะครับผม อ่าบัญชีทางการของ CRRC ผู้ผลิตรถไฟรายใหญ่ของจีนเนี่ยได้ทำการโพสต์ผ่านช่องทางข่าวสารใน WeChat นะฮะ ว่าทางบริษัทได้มีการจัดส่งรถจักรพลังงานแบตเตอรี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จากท่าเรือนะครับผมเทียนจินมายังประเทศไทยนั่นเอง และได้มีการส่งออกมายังต่างประเทศเป็นครั้งแรกด้วยนะฮะ ซึ่งการขนส่ง รถไฟฟ้าแบบพลังงานแบตเตอรี่เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมายังประเทศไทยในครั้งนี้ คือเป็นการยกเครื่องครั้งสำคัญของระบบรางไทยอีกด้วยนะทุกคนแน่นอนว่า ไทยเราเนี่ยก็มีรถเมล์ไฟฟ้านะฮะเรือไฟฟ้าไปแล้วนะครับนี่ก็มาเป็นระบบรางสำคัญของไทยก็คือถ้าเป็นไฟฟ้าด้วยก็จะดีนะฮะผมถือว่าเป็น โอกาสใหม่นะที่เราจะเติบโตนะทุกคนนะ อ่า ที่มาของผลงานในครั้งนี้นะ นั้นเป็นผลงานมาจากความร่วมมือระหว่างบริษัทพลังงานสุทธิจำกัดมหาชนนะฮะหรือ อี เอ นะฮะที่เราเรียกกัน ที่เคยได้ลงนาม ขอ ความร่วมมือกับทาง China Railway นะครับผม Construction ไปเมื่อ สอง กรกฎาคม ปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ นี่ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเนาะอ่า ผลงานของ อี เอ ก็ทำให้เราได้มี แบตเตอรี่ใช้ในกับรถเมล์ไฟฟ้า เรือไฟฟ้านะครับที่เราวิ่งอยู่เจ้าพระยานะ แล้วก็ยังอนาคตนะครับผมอาจจะมีรถไฟฟ้าแบบ อี วี อ่าสุดยอดไปเลยปะล่ะสุดยอดไปเลยนะ ถือว่าเจ๋งอะถือว่าเจ๋งอะ ต้องบอกนะคว้าไว้คว้าได้นะโอกาสแบบนี้ นะครับการร่วมมือระหว่าง อี เอ และ CRRC นะครับในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันระบบรางของประเทศไทยนะฮะเข้าสู่ยุคใหม่ได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับผมถึงแม้ว่า จะเป็นจุดเริ่มต้นของการวิจัยและพัฒนาร่วมกันนะอย่างไรก็ตาม การที่บริษัทพลังงานชั้นนำของประเทศไทยอย่าง อี เอ ที่มีขีดความสามารถในการผลิต แบตเตอรี่ระดับกิกะวัตต์กิกะวัตต์นะครับผมต้องใช้หน่วยนี้นะ ได้มีการร่วมมือกับบริษัทที่มีประสบการณ์ ในการวิจัยนะครับผมแล้วก็ผลิตรถไฟ เพื่อใช้งานยาวนานอย่าง CRRC นะฮะรัฐวิสาหกิจของ รถไฟจากจีนนะครับที่มีจุดเสริมจุดแข็งของทั้งสองบริษัทได้อย่างดีนะครับแน่นอนว่า CRRC เนี่ยเราเพิ่งสั่งซื้อรถจักรอุลตร้าแมนจาก CRRC บริษัทชิชูเหยียนเนี่ยมานะฮะ ก็ก่อนหน้านั้นอีกอ่าเจ็ดปีที่ผ่านมาเราก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับผม อ่า ถือว่าทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับส่วนรถจักรอุลตร้าแมนที่เข้ามาปีนี้เมื่อต้นปีนะฮะตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดสอบ อ่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะเอามา เวียนเวียนให้พคลได้ฝึกฝนได้ทำการคุ้นเคยกับระบบต่างๆระบบใหม่ๆที่เสริมเข้ามาในหัวรถจักรนะฮะก็กันยานี้วิ่งแน่นอนครับอ่ะเรากลับมาเรื่องนี้กันต่อนะฮะ อ่าถ้า ถ้าหากนะครับผมทางการรถไฟไทยได้มีการเอารถต้นแบบอ่า คันดังกล่าวไปทดลองใช้และประสบผลสำเร็จด้วยดี อ่าและมีการพิจารณานำไปโครงการเพื่อจัดหาซื้อใช้งานเพิ่มเติม อ่าก็จะมีโครงการที่เรียกได้ว่า อ่าจัดซื้อรถจักร อ่ามาใช้งานในประเทศมีโครงการนี้อยู่นะครับที่ อ่ารถจักรไม่พอใช้ไม่หมุนเวียนเขาจะมีโครงการนี้เข้ามานะครับ อ่าซึ่งหากอ้างอิงตามแผนงานเริ่มต้นนะครับผมหากโครงการประสบผลสำเร็จเนี่ยจะนำมาซึ่งการลงทุนสร้างโรงงานประกอบและซ่อมบำรุงรถไฟแบบ อี วี นะฮะรถไฟฟ้านั่นเองในประเทศไทยนะครับโดยบริษัทพลังงานสุทธิในอนาคตนะฮะ ซึ่งว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะดีมากนะครับซึ่งเราเป็นโรงงานประกอบและก็ซ่อมบำรุงรถไฟเองเนี่ย เอออนาคตเราจะเติบโตไปแค่ไหนนะฮะถือว่าผมถึงได้บอกว่า คว้าเอาไว้คว้าเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการโกงกินกันมากนะฮะ อ่าก็จะมีระบบรางที่เข้ามาผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยนั้นก้าวหน้าสู่อ่าผู้นำของภูมิภาคของเอเชียใต้นั่นเองนะฮะ โอ้โห โอ้โหเลยนะฮะต้องบอกงี้ว่า มันสุดยอดนะฮะ ถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับที่ อ่าประเทศไทยเราจะได้ เรียกไง เติบโตขึ้นไปในการขนส่งระบบรางนะครับผม ส่วน หัวจักรเนี่ยเป็นหัวจักรต้นแบบนะครับเป็นหัวจักรต้นแบบ ซึ่งเขาจะส่งมาที่ไทยมาทดลองนะครับซึ่งอันนี้จะมาถึงเมื่อไหร่ทดลองที่ไหนทดลองยังไงยังไม่มีใครรู้นะฮะอันนี้ยังไม่มีใครรู้ต้องรอติดตามกันนะฮะอาจจะปลายปีหรืออาจจะต้นปีหน้านี่ก็ต้องรอดูนะครับผมผมก็จะพยายามไม่พลาดนะฮะอยากไปเจอตัวจริงๆเหมือนกันว่า รถไฟฟ้ารถไฟแบบ อี วี เนี่ยเสียงมันจะเงียบไหมมันจะ เออนะสุดยอดสุดยอด อ่ะถ้าคิดว่าข่าวสารนี้เป็นประโยชน์นะฮะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็ขอบคุณเพจนะครับผมอ่า Thailand Development Report ด้วยนะที่โพสต์ข่าวสารนี้ขึ้นมาแล้วก็ อ่าทำให้เรา ได้รับรู้ความก้าวหน้าของรถไฟไทยนะครับ แล้วก็ผมก็ต้อง อ่ะกราบลากันทุกคนกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม